เอาเลยเต
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นน้ำกันนะคะ เออบอกภาษาลาวดีกว่า วันนี้เรามาเล่นน้ำกันเด้อ ดูค่ะ ดูดู อันนี้คนสวยสุดประจำหมู่บ้าน อีกหน่อยก็บ่สวยแล้วเดี๋ยวดำละ ดูดูดู มันน่าไปยืมเทียบก็มันเลย ดำเลยเฮาอ่ะ อันนี้บ้านเอ๋ยสุดหล่อของหมู่บ้านเฮานะคะ อันนี้พี่บ้ากำลังไว้ไว้เหลี่ยเล่นเด้อ วันนี้มีเครื่องเล่นใหม่มาให้เล่นค่ะ นี่สระน้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะ งามโบะงามบะแหมนั่งแอกอย่างนี้มันเป็นนางแบบไปพี่
แต่เราหาย
ป้าเนยป้าเนย
ค่อยยอม
อันนี้จะมีเสียกให้ปีนป่ายด้วยตามอัธยาศัยตรงนู้นก็เป็นแคมป์ของเฮานะคะ ที่เราจะนั่งเล่นกันเด้อค่ะ ก็จะมีกระสังกุ้งน้อย อันนี้ก็จะพาเลาะไปกันนะคะ วันนี้เฮาก็อี้ไป วันนี้ก็จะบ่สวยหน่อยนิดหน่อย เพราะว่าบ่ได้แต่งหน้า ต้องไปโรงเรียนก่อนถึงจะแต่งตัวสวยค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ <laughs> อันนี้เฮาก็จะผ่านต้นสมุนไพรของเฮาไปนะคะ นี่นะคะ สดใสมากทุกคน ถ้าขึ้นมาเที่ยวห้วยจิเซียดน่าจะมีน้ำให้เล่นด้วยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันนะคะ ที่จะมีคนมาเล่นน้ำค่ะ ก็ว่าจะพาไปทัวร์บ้านเขาหน่อย เด้อค่ะ นี่นี่อีหาไปเบิ่งแตงโม นี่ค่ะ แตงโม อันนี้ก็คือดอกทานตะวันนะคะ ลายแตงโมของเขาก็จะคือแบบว่า ไก่จิกเนาะ ก็ไก่จิกอะค่ะ ก็คือแบบว่า โอเค ไก่จิก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อันนี้รถสุดเทนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งเงาไอ้ดำนี่เทสุด อะไรสุด คันนี้ก็กระโปรงดาร์กหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแค่ขี้ค้างเท่านั้นเนี่ย วันนี้เราไปเล่นน้ำด้วยค่ะโดดน้ำนะคะ รอเด็กน้อยแป๊บนึงก่อน เด็กน้อยกระโปรงดาร์กโมมาเฉยเลยเฮาถ้ามาเล่นน้ำนี้นะคะ หรือว่ามาทอดเนื้อกิน เออ เขาก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีที่กางเต็นท์ให้นะคะ ก็คือตรงศาลาที่เราอยู่นั้นนะคะ กางได้ประมาณสองเต็นท์นะคะ อันนี้ก็คือคนช่วยของเรา
บอ
ใช่ไปแล้ว ก็คือ มีทางบันไดลง บันไดสวรรค์นะคะ นี่เราจะพา ไปเที่ยว เดี๋ยวอีตัดไปตอนที่เข้าโดดน้ำกันนะคะ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอืมไปแล้วเอาไป อีไปเราเด้อค่ะ อ๋อพี่จะลงแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> โอ้ผมบังตา โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เอ้ยช่วยด้วยพี่อาร์ม
มานี่แล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นน้ำกันด้วย
มา โอ๊ยอะไรตอด อ๋อ ไปไม่ได้ โอ้ย ว่ายน้ำกันนะคะ ว่ายแบบนี้แล้วกัน ว้ายเจ็บปะ อ้อมอ้อม บวก ค่ะส่วนเขาก็นั่งอยู่บนแฮมเบอริน เอามาไม่พี่อันนี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว้าว เอามอมจับนี่ก่อน
ทำไมไม่ได
จับก่อนจับก่อนเดี๋ยวพี่พี่ว่ายน้ำ
้
โอ้เดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไม่ได้เลย
ลอยอ่ะ มันทับต้นมาเลย มา
จับก่อนจับก่อนเร็วๆ
เอาพร้อมจับกล้องหน่อย
มาให้หน่อย น่ามอมมอม นัด โดดดีโดดดีโดดดี
โด
โอ้ย
นว่าโดนกัน
ไอ้บอลสัมภาษณ์หน่อย โอ้ย ว้าว ว้าวไอ้นัท ฟาด ว้าว
ได้ไหม
กูกำลังอีตาค่ะ ไอ้นัทจะส่องกล้องตีบอยู่ ไอ้บอย
เยี่ยม
เยี่ยม
อ๋อ
โอ้โหนั่นพี่บาเลยน้ำ
เอา รวม โดดลงมา กระเก่งยังนัก โดด
หมอโอ้ยเหี้ยตีนกาแม่งเลย ตกลงมึงเหรอ
อย่าโฮมอย่าทำลมข้างล่างเอง
ที่นี่ฮอตนะ
ไอ้นัดถ้ามันล้มขึ้นไปนางล่างเดี๋ยว เฮ้ยถ้ามันล้ม
โอ้ยหนัก
ไอ้ดำนัก
ดึ วัดช่วยหน่อยเอ้ยไม่ต้องละ ไป
ลบ
วัด วัด หนึ่งสองสาม ไป เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้บอสตัวหอดวะ
เอา ดอด
เฮ้ยเราอยากขึ้นสิคะ
ทำไม
ลองไปให้เขาเอิญมาน้องนำ น้อง ฮีบไอ้บอลลงก่อนนะอย่างแรกอะ
เอามอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามอมเอามอมเลย ออกยังไงอะ
เจาะไว้ไอ้ดำ
นี่เลย น้ำแบบใสๆแบบสวยๆเลยครับ
มันมีน้ำปะล่ะ
แต่มีปูนะ มีปูนะครับโอ้ยหลายตัวด้วยครับ อันนี้ครับปู ไปไหนแล้ว ตัวหายไปแล้วครับปู มันเป็นปูนา
ไม่ไม่ใช่
มันน้ำอย่างเดียวเลย แว่นก็รั่ว เอาเจ้าแว่นไปดิ อึ๊บอึ๊บ เอาแว่นไป สติ๊กเกอร์ อันนี้หมามึน หืม ไอ้
ใช่ไม่ใช่ตอนกูโรดไว้
ยาแซ่มึงอะใช่เลย
ยี่แดง ไอลินยืน
สาธิตที่ตะไคร้มาดูนะครับเราไปสาธิตที่ตะไคร้มา ดูแขนเรา เสื้อ นี่ กางเกงเราดูนะ
จากสีแบบ
ดูข้างหลัง
ไป
ของแท้ เฮ้ยเอาดิเอาดิกูถ่ายอยู่ มึงต้องยืน คนนี้คือไต่ขึ้นมาทำอะไรหมูมัน คนนี้คือนั่งทำอะไร <laughs> ไม่เหลือสักคน นัดเอาอีก นัดอย่าให้มือมันอยู่
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตามมาตามมาบีบี บรรยากาศยังสดชื่น บีบีคนสวยของเฮากะ
แมว
วันนี้ดีเอาลู พูดคนเล่นน้ำหัว
เดินกันมานะคะเป็นแบบ
เป็นขยง
เป็นขยง หลังที่เลิกเล่นน้ำนะคะมือมือบ๊ายบายสิ
บอก
ดูมือเต็มนะคะ
เนี่ย
โหขี้ตะไคร่นะคะ
สกปรกมาก
มาดูสิฮะมันมีเต็มไอ้ยังดูเต็มเลย
ไม่ข่าว
เออ ล้างตัวนะคะดู เออกุยานหมา
พี่เบียร์จะเปียก